สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเทปของวันจันทร์นะคะที่ 12 นะคะ กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศแถวบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ แล้วก็เขตพื้นที่จอมเทียนนะคะ ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อุณหภูมิวันนี้นะคะก็ประมาณ 25-26 องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้นะคะหญิงก็จะเดินทางไปตลาดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จะไปตลาดโสพลค่ะเพื่อนๆ ก็มาเจอน้องแมวนะคะ น่ารักมากๆค่ะกำลังท้องนะคะ เป็นแมวสามสี เดี๋ยวหญิงก็จะไปหาซื้ออะไรมาให้น้องกินค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นแมวอยู่แถวๆนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีปลอกคอนะคะ แล้วก็เนื้อตัวสะอาดสะอ้านค่ะ แล้วก็ตั้งท้องด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำความดีก็ซื้อของมาให้แมวดีกว่านะคะ เป็นอาหาร น้องน่ารักมากๆค่ะเพื่อนๆ มีตัวผู้มาอีกตัวหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นคู่กันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวยิงไปตลาดก่อนนะคะ เดี๋ยวไปซื้อ ของมาให้กินเนาะ ไม่รู้ในตลาดมีอะไรให้กินมั่งนะคะ ในตลาดไม่มีอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีแต่ไก่นะคะ แล้วก็ ตับค่ะเพื่อนๆ ก็ซื้อมาให้น้องกินนะคะ วันนี้นะคะก็ ทำงานอยู่แถวบ้านนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมีวีซ่าเกษียณอะไรต่างๆนะคะ ก็ทำงานในช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆ ช่วงบ่ายๆนะคะ ก็มีเวลามาถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูค่ะ ในช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆติดตามข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็พายุเข้านะคะ หลายๆพื้นที่ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั่วไทยค่ะเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ ระมัดระวังมากขึ้น นอกจากการระบาดของเชื้อไวรัสนะคะ ช่วงนี้นะคะก็หลายๆที่นะคะ ก็ ปิดบริเวณนะคะ ไม่ให้เข้าหลายที่โดยเฉพาะในการเดินทางข้ามจังหวัดนะคะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเดินทางนะคะ ช่วงนี้ก็ออกไปไหนมาไหนนะคะ ไม่ว่าจะมาเดินออกกำลังกายหรือไปไหนมาไหนก็ควรดูแลตัวเองนะคะ ให้มากกว่าปกติค่ะเพื่อนๆ ในที่ชุมชนเราก็ไม่ต้องไปนะคะ บริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ช่วงนี้ก็เงียบเหงาค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็ให้ชายหาดนะคะ พักผ่อนค่ะ ก็นำบรรยากาศสวยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังมาเที่ยวบริเวณชายหาดจอมเทียนไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็นำบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆชมค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เป็น FC นะคะ แล้วก็เจอหญิงที่ไหนนะคะ ก็ทักทายได้นะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ ก็มี FC นะคะมาทักทายหลายคนอยู่เหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามผลงานของหญิงนะคะ ก็จะพยายามนะคะนำบรรยากาศสวยๆนะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยาแล้วก็เขตพื้นที่ของบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็จะได้มี โอกาสนะคะ ได้ชมบรรยากาศสวยๆของบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ก็อัปเดตสถานการณ์ตลอดนะคะ ให้เพื่อนๆดู บ่อยเท่าที่หญิงจะทำได้นะคะ ช่วงนี้ก็พยายามอัปเดตลงทุกวันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสวยๆพร้อมๆกันนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกครั้งที่มาทะเลนะคะ ก็จะมีความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายค่ะ ทุกปัญหานะคะ ก็โยนทิ้งลงทะเลนะคะเพื่อนๆ ก็นำบรรยากาศต่างๆนะคะ บริเวณชายหาดจอมเทียน แล้วก็ทะเลสวยๆนะคะ พร้อมกับคลื่นซัดสาดนะคะ เสียงเพราะๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หญิงก็จะจบไว้ด้วยบรรยากาศสวยๆนะคะ บริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ ก็ให้เพื่อนๆผ่อนคลายนะคะ กับเสียงดนตรีแล้วก็เสียงธรรมชาตินะคะ ผ่อนคลายกับบรรยากาศสวยๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบบรรยากาศสวยๆนะคะ พร้อมกับดนตรีผ่อนคลายนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหญิงก็จะพยายามอัปเดตลงทุกวันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ